สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานเลย อันมื้อนี้ได้ออกมาทำธุระค่ะ ยากคักจ้า ก็เลยบ่ได้ทักทาย ก็เลยกลับมาทักทาย เดี๋ยวสิหันให้เบิ่งว่ากำลังเดินทางเข้าอุดรค่ะ ระหว่างทางเข้าอุดรนะคะ ก็จะผ่านเขื่อนค่ะ
It's looking very full.
น้ำเยอะมากเลยค่ะ น้ำเต็มมากเลย เยอะมากเลย
We'll go and see the sluice gate.
เขื่อนอะไรเดี๋ยวแป๋วพาเข้าไปดูนะคะ มีทางผ่านพอดีค่ะ เป็นทางผ่านเข้าอุดรค่ะ บ่ได้ไปถนนมิตรภาพเลยจ้ะ มาทางลัดจ้ะ ผ่านมาทางลัดเนาะ
That's where we're going. Out on there. Everyone's fishing.
น้ำเยอะมากค่ะ
I bet you it's going over at a rate.
โอ้โอ้โอ้
You want to go across the bridge first?
อือฮะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวแป๋วพา
Go over the bridge first.
จะขานี่นะ
Yeah.
น้ำเยอะมากเลยค่ะ ไอ้สองมื้อที่แล้ว น้ำท่วมอุดรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าน้ำแรงขนาดไหน น้ำแรงมากเลยค่ะ น้ำแฮงค่ะจ้า น้ำแฮงค่ะ
That's a lot of water. A lot more than what we've seen.
โอ้ย ได้ยินเสียงป่ะจ้ะ เสียงน่ากลัวมากเลย มึงดูจ้า มึงดูจ้า น้ำแฮงคักจ้ะ น้ำแรงมากเลย ดู Yeah. Honey, stop it. เบิ่งดูจ้ะ น้ำไหลออกจากเขื่อนเนาะ เพราะว่าน้ำล้นเขื่อนเลยจ้ะ เกือบล้นเลยจ้ะ เขาเจ้าก็ต้อง ก่อนสิล้น เขาเจ้าก็ระบายออกมาทางนี้เนาะ นี่น้ำลงมา นี่ ไปหาชาวบ้าน ลงไปคุณจ้ะ แห้งค่ะจ้าน้ำ กลัวอยู่นะไม่ใช่ไม่กลัว I want to see the name of the lake, yeah? I have to go in นะ
Go in.
Can you carry?
You want me to carry?
Yeah, please.
Mind the step. I'll be the donkey. I'll do all the donkey work. There you go. Big sign up there explains everything. Mind your head when you walk in.
Not need. Hang on. <laughs> พ่อใหญ่บอกว่าระวังหัวเธอนะว่าฉันว่าฉันแป๊วก็เลยว่าฉันไม่ต้อง <laughs> เพราะว่า
Gate.
<laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะ อ่างเก็บน้ำเขื่อน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสามพรานอันเนื่องมาจาก พระราชดำริบ้านหนองประเสริฐ ตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรจ้า โดนแล้วเด้อจ้าเด้อ น้ำแห้งค่ะจ้า แรงมาก ถ้าเขามาบังข้างในเลยจ้ะ
Climb down the ladder.
Yeah, okay. โอ้ยมันตกป่า ได้ปะจ้า <laughs> Shooting. I know. Why you want to go down? คุณรู้จัก จ้ะเขื่อนใหญ่มากเลยจ้ะ
And
ใหญ่มาก
it hasn't proper rained for 2-3 days, has it?
Yeah. เอาเป็นหมูเนาะ <laughs> อันนี้ don't go don't know yet. แห้งค่ะจ้ะน้ำแห้งแห้งเสียงเป็นตาย้านค่ะจ้ะน้ำโตนเนี่ย เขาย่าน เมื่อกี้แป๊วไปพูนจ้ะบันไดพุ่นเนาะสะพานเนาะ เขื่อนใหญ่มากค่ะ ใหญ่ น่ะกว้างทั้งกว้างทั้งใหญ่ พื้นที่เท่าไหร่ เมื่อกี้แป๊วให้เบิ่งแล้ว แต่ว่าแป๊วก็จำบ่ได้
I think it's made for farming.
สร้างเมื่อพศ 2529 เสร็จแล้ว 2535 ราคาก่อสร้าง
Is it made for farming?
21 ล้านเนี่ย for farmer
All right.
นี่จ้ะ วันนี้ท้องฟ้าเคลียร์มาก เลย
Some big fish in there.
กายเลย นี่จ้ะ กว้างนะจ้ะกว้างกว้างใหญ่ สูงพูนไปฮอดพุ่น
Fish jumping.
เนี่ย
Big fish.
หยุด พักเบรกว่าซั่นว่าพักเบรกพ่อใหญ่ว่าซั่นว่าจ้ะ พักเบรกให้ไอ
All good stuff.
Yeah. Very high นะเนี่ย go very high water.
All right. Not as high as some places.
โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ พักเบรกพาพ่อใหญ่พักเบรก
That's it. We off.
จ้า
Ta-ra. See you later in Udon having our dinner, I think. Bye.